สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมและแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ เรามีนโยบายหลักในการส่งเสริมรักษาสานต่อวัฒนธรรมของชาติไทย ให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของความเป็นไทยในแต่ละภูมิภาคของประเทศค่ะ ซึ่งอยากจะปลูกฝังและสนับสนุนเปิดช่องทางให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และมีความรักในวัฒนธรรมไทย และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในแต่ละชุมชนทางวัฒนธรรมนั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะ ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้มรดกภูมิปัญญาของชุมชนแหล่งเรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยมีมะพร้าวค่ะ เป็นสัญลักษณ์ และยังเป็นชุมชนวิถีใหม่ที่ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงในการดำรงชีวิต และใช้ภูมิปัญญาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวของชุมชนตะเคียนเตี้ยจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณวันสว่างแก่สำโรงหรือว่าพี่น้อง และคุณถาวรเปลี่ยนสีหรือว่าพี่ไอโกะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาเจอพี่ๆทั้งสองท่านค่ะโอ้โหวันนี้แต่งตัวน่ารักมากๆเลยเสื้อยืดเป็นลายต้นมะพร้าวหรือเปล่าคะเนี่ย
ต้นมะพร้าวค่ะ
ต้นมะพร้าวเพราะว่าที่ชุมชนตะเคียนเตี้ยเขาบอกว่ามีต้นมะพร้าวเยอะจริงไหมคะ
จริงค่ะแล้วถามเจ้าของสวนเลยค่ะ
โอ้ วันนี้มาเป็นเป็นเจ้าของสวนมาเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหที่ชุมชนตะเคียนเตี้ยเนี่ยมีต้นมะพร้าวเยอะมากแค่ไหนคะ
ก็ประมาณแปดพันไร่นะ
แปดพัน ไร่
ใช่
มีเยอะมากแล้วที่
เยอะแต่ที่ที่ที่สวนไม่ได้ถึงแปดพันไร่นะ
อ๋อแหมถ้ารู้ว่ามีถึง แปดพัน ไร่เนี่ยจะขอเป็นลูกสะใภ้เลยค่ะถ้าเกิดมีเยอะขนาดนั้นน่ะ
มีลูกชายสองคนนะ
ว้าวอุ้ยนี่ <laughs> มีต้นมะพร้าวเยอะมาก มีถึง แปดพัน ไร่ แล้วทีนี้ค่ะบีมทราบมาว่าทางชุมชนตะเคียนเตี้ยเนี่ยเขาใช้คุณประโยชน์ของต้นมะพร้าวแทบจะทุกส่วนเลย มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้กับชุมชนแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสกันไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราใช้ส่วนประกอบของมะพร้าวเนี่ยมาทำแล้วก็จะมาสาธิตให้กับพวกเราในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพได้ดูกันนั่นก็คืออะไรคะ
ผ้ามัดย้อมด้วยเปลือกมะพร้าว
ผ้ามัดย้อมด้วยเปลือกมะพร้าว
ใช่ค่ะ
เปลือกมะพร้าวแบบนี้เหรอคะ
เปลือกมะพร้าวที่เราปอกแล้วที่อย่างนี้คือที่เขาเอาไปจะปลูกต้นไม้ก็ได้เราก็
อ๋อ
เอามาหั่นหั่นแล้วก็มา ต้มเป็นน้ำเราจะผสมกับเปลือกใบมังคุด
จะออกมา อ๋อถ้าเป็นเปลือก
จะเป็นสีอย่างนี้เลยออกมา
ถ้าเป็นเปลือกมังคุดเฉยๆสีเขาจะเป็นประมาณไหนคะ
ส้มๆ
ส้มๆแล้วพอเป็นเปลือกมะพร้าวเข้ามาน้องจะเป็นยังไงเอ่ย
ก็จะเป็นแบบนี้ลายๆค่ะอันนี้
นี่ก็จะน่ารักขึ้นมา
สีจะเข้มขึ้นหน่อย
สีจะเข้มขึ้นนิดนึง
ถ้าเปลือกมะพร้าวอย่างเดียวจะสีอ่อน
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยจะมาสอนบีมทำทุกกระบวนการเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะมาสอนน้องบีมทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวเอ่อเป็นภูมิปัญญาของคนตะเคียนเตี้ย
อืม
นะคะ
คนตะเคียนเตี้ยเนี่ยเขาถือว่ามะพร้าวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเลยไหมคะ
ชาวสวนเนาะ
ก็จริงๆนะเพราะต่างกับรุ่นพ่อมา
ค่ะ
เดิมมาพ่อแม่ก็ปลูกมะพร้าวทำสวนอยู่แล้ว
อืมแต่ว่าวันนี้ที่จะมาสาธิตเนี่ยนั่นก็คือการเอาประโยชน์จากตัวเปลือกมะพร้าวมาย้อมเป็นสีสันน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยดูสีแบบไฮโซมากมินิมอลสุดๆน่ารักมากเลยค่ะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำมาสอนเราทำแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้แนะนำถึงวัตถุดิบค่ะที่
เปลือกมะพร้าว
โอเค
เราจะต้องเตรียมเพื่อที่จะทำผ้ามัดย้อมหน่อยได้ไหมคะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างมีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ มันจะมีสองสองอย่างที่เราต้องเตรียมนะคะในการทำผ้ามัดย้อมขั้นตอนที่หนึ่งคือการเตรียมผ้า
ค่ะ เตรียมผ้า
ผ้าที่เราจะเอามาย้อมเนี่ยหนึ่งต้องเป็นผ้าเส้นใยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายผ้ามัสลิน
อื ม ค่ะ
ผ้าลีนินสามารถย้อมได้ผ้าไหมก็ย้อมได้นะคะใช่ค่ะ
เหรอคะ แล้วอย่างนี้ผ้าอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นผ้ามัสลินค่ะ
ผ้ามัสลิน
อ่าขั้นตอนในการเตรียมผ้าก็คือหนึ่งที่เราได้ผ้ามาแล้วเนี่ยเราต้องมาทำความสะอาดสารเคลือบให้หลุดไปก่อนสารเคลือบตัวนี้มันมาจากโรงงาน
ค่ะ
แล้วก็มันถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันจะไม่ติดยึดสี
แล้ววิธีการทำความสะอาดเขาเราต้องทำยังไงอะคะ
ง่ายมากค่ะน้ำยาล้างจานเลยค่ะ
น้ำยาล้างจานก็ล้างออกได้เลย
กำจัดคราบมันได้ดีที่สุด
อ๋อ
ดีกว่าผงซักฟอก เรื่อง
เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอเราซักเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ เราก็เอามา แช่ด้วย น้ำสารส้ม
นี่คือสารส้มสารส้มก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ต้องต้องสำคัญเลยค่ะ
สำคัญเลยต้องมีสารส้ม
สารส้มสารส้มเนี่ยเป็นตัวทำให้สีมันติดยึดและตัวปูนแดงนี่คือตัวกระตุ้นสี
อ๋อ
หรือที่เขาเรียกกันในวงการย้อมผ้าว่ามอแดน
มอแดนซ์ โอ
ประมาณนั้น
้นั่นก็คือปูนแดงนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ามีสารส้มมีปูนแดงมีผ้าแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็อันนี้ขั้นตอนในการเตรียมผ้าเราเสร็จไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ขั้นตอนในการเตรียมน้ำย้อมน้ำย้อมก็เราวัตถุดิบหลักเลยคือเปลือกมะพร้าว
อ่ะค่ะ เปลือกมะพร้าวต้องมีแน่นอน
เราได้มาปุ๊บเนี่ยเปลือกมะพร้าวสับเนี่ยแช่น้ำหนึ่งคืน
เปลือกมะพร้าวนี่ต้องเป็นเปลือกมะพร้าวแห้งหรือเปล่าคะหรือว่า
สดสดก็ได้แห้งก็ได้แต่สดกับแห้งได้สีต่างกัน
เหรอคะ ถ้าสดเนี่ยจะเป็นสีอะไรคะ
สีน้ำตาลค่ะ
ถ้าสดจะเป็นสีน้ำตาลแล้วถ้าแห้งล่ะคะพี่น้อง
มันจะเป็นสีน้ำตาล ถ้าสดเนี่ยสีน้ำตาลออกชมพู
อ
จะ drop drop นิดนึง
ื ม
ออกแบบแบบสีพีชอะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเปลือกมะพร้าวเปลือกเปลือกมะพร้าวดิบเนี่ยสีก็จะออกสีน้ำตาลเข้ม
ค่ะ
ถ้าเราเพิ่มตัวใบมังคุดเข้าไป สีจะเข้มขึ้นมาอีกเป็นสีนี้ค่ะ
นี
นี่ยกตัวอย่างตัว่นี้เลยค่ะ อันนี้ที่ใส่ เปลือกมังคุด เอ้ยใบมังคุดเข้าไป
อ่ะอันนี้คือสีใบใบมังคุด
ใบมังคุดกับมะพร้าว
ใช่ มะพร้าวแล้วก็ถ้าสีมะพร้าวอย่างเดียวก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อ นี่จะส้มๆหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าการเตรียมน้ำก็จะต้องมีวัตถุดิบอย่างนี้ก็คือเปลือกแล้วก็ใบมังคุด
อ่าโอเค โอเค แล้วเราต้ม ต้มสองชั่วโมง
ค่ะ
ขึ้นไปเพื่อให้ได้น้ำสกัดน้ำย้อม
อือฮึ
พอเราได้สกัดน้ำย้อมเสร็จแล้วเนี่ย เรากรองกากอะไรเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เราก็จะใส่เกลือแกง
เกลือแกง
เกลือแกงเนี่ยเราใส่น้ำสี่สิบลิตร เราใส่เกลือแกงหนึ่งถ้วยซุป
อือฮึ
ถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ
มันช่วยอะไรคะการใส่เกลือเข้าไป
ช่วยให้สีมันติดยึดกับผ้า
อ่าโอเค
ทีเนี้ยความเป็นความเป็นธรรมชาติเนี่ย วัตถุดิบพวกนี้เป็นธรรมชาติหมด มีความเป็นกรดเป็นด่าง
ใช่ค่ะ อือฮึ
มันก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งมันก็จะเกิดการกระตุ้นการเกาะยึดกันเอง
อ่าทีนี้เมื่อกี้เนี่ยย้อนกลับมาที่การเตรียมตัวมะพร้าวนิดนึงค่ะเมื่อกี้บอกว่าเราจะต้องสับให้ละเอียดใช่ไหมคะแล้วแช่น้ำทิ้งไว้
นะคะ หนึ่งคืนค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าจะเป็นการดึงไอ้ยางอะค่ะ ยางมันแห้งใช่ไหมคะ การแช่น้ำเนี่ยมันจะทำให้ยางที่มันแห้งเนี่ยมัน ตึงขึ้นมานิดนึง
อืมเป็นการปลุกว่าแบบจงตื่นนะ
ใช่ เรียกวิญญาณยาง
เออ <laughs> เรียกวิญญาณของตัวสีของกากมะพร้าวออกมา
ก็มันมันจะช่วยยิ่งยิ่งถ้าเป็นน้ำฝนยิ่งดีนะคะ
อ๋อ
น้ำที่มีคลอรีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่สร้างธรรมชาติ มันจะไม่รับกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราหาไม่ได้จริงๆคลอรีนที่เปิดจากก๊อกก็ไม่ดีเท่าเราใส่ถังทิ้งไว้
อื
คลอรีนมันตายแล้วไงคะ
ม ค่ะโอ้โหเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีเราจะต้องเอามันออกไปก่อนสารพิษต่างๆเพื่อที่จะให้ตรงนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติที่สุดดีต่อสุขภาพที่สุดแล้วทีนี้ขั้นตอนการต้มเมื่อกี้บิมสงสัยนิดนึงว่าตอนต้มเนี่ยเราใส่ไปทั้งใบแบบนี้ใส่ไปทั้งกากเอ่อเอ่อทั้งหมดแบบนี้เลยหรือว่าเราจะต้องหั่นเขาให้ละ
แล้ว หั่นค่ะหั่นค่ะตัวนี้ตัวนี้ก็จะฉีกฉีกให้เล็กลง
ตัวใบก็ต้องหั่นใช่ไหมคะ ค่ะ
นิดนึง
นี่ฉีกแบบนี้เลย
ใช่อย่างนี้เลยค่ะ
ตัวก้านก็สามารถเอาไปต้มได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมียาง
อ
ไอ้ไอ้ไอ้การทำผ้ามัดย้อมเนี่ยค่ะ
ื ม
มันจะเอาอะไรมาย้อมก็ได้
ค่ะ
คุณสมบัติเด่นของการย้อมผ้าสีธรรมชาติเลยหนึ่งต้องมีความฝาดเฝื่อนยาง
ฝาดเฝื่อนยางถ้ามีสามอย่างนี้เนี่ยนั่นสามารถเอาไปย้อมผ้าได้
ใช่ ใช่ บางคนถามว่าอ้าวแล้วอัญชันก็มีสีทำไมฉันย้อมผ้าไม่ได้
อือฮึ ค่ะทำไมคะ
ถามว่าอัญชันฝาดไหมคะ
ไม่ฝาดค่ะ
คุณสมบัติไม่พร้อมเอาบางคนบอกอุ้ยนี่ทำไมนี่ยางเยอะ
อ๋อ
ยางพาราย้อมผ้าได้ไหม
อ่าใช่ใช่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
เพราะว่ายางมันเยอะเกินไป
อ๋อ
ยางมันเหนียว
มันต้องมีความพอดี
ใช่
นี่วันนี้เราก็ได้เลยได้มาเป็นใบมังคุดและพระเอกของเรานั่นก็คือตัวกาบ
ใช่
กาบมะพร้าว
มะพร้าวหรือว่าเปลือกมะพร้าวนั่นเองได้มาแล้วทีนี้ต้มน้ำเสร็จเรียบร้อยใช้เวลาในการต้มประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ สองชั่วโมงขึ้นไป
สองชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ
ต้มแล้วจะได้น้ำแบบไหนคะ
สีนี้เลยค่ะ
นี่ขออนุญาตชะเง้อหน้ามองนี่เป็นสีแบบนี้
นี่เลย อันนี้นักท่องเที่ยวบางท่านก็สงสัยว่าเอ้ยพี่เนี่ยน้ำมะพร้าว
มันดูน้ำตาล
บอกว่าถ้าเราใส่ใส่น้ำแข็งทานไม่ได้นะคะ
ทำไมอะคะ
เพราะอันนี้มันเป็นน้ำเปลือกมะพร้าวไม่ใช่น้ำมะพร้าวจริงๆ
อ๋อ นึกว่าจะได้ทานน้ำมะพร้าวสีน้ำตาลซะแล้วอันนี้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเป็นน้ำจากเปลือกมะพร้าวขั้นตอนต่อไปเราทำยังไงต่อคะพี่ไอโกะพี่น้อง
ไม่ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะให้พี่ไอโกะ
มัดเลยถอนทำลาย
สอนในการทำลายทำมัด แล้วจะให้น้องบีมเนี่ยลงมือทำ
อ๋อ ทีนี้พี่ไอโกะจะสอนในการทำลายมัดส่วนบีมจะสอนวิธีการทำลายล้างนะคะว่าจะเป็นยังไง
โอเค เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวให้พี่ไอโกะสอนบีมหน่อยค่ะวันนี้สอนบีมทำลายอะไรได้บ้างคะ
ค่ะพี่ไอโกะ
ก็จะมีลายนะมีหัวใจ
หัวใจ
อันนี้แนะนำให้น้องบีมสวยๆเนี่ยพี่อยากให้ได้ลายหัวใจ
ลายหัวใจเหรอคะลายหัวใจของพี่ไอโกะกับพี่น้องแตกต่างกับที่อื่นยังไงโอ้มี
อืม ลายลายหัวใจอันนี้มันเป็นลายหัวใจที่มีมิติ
ค่ะ
มันถ้าน้องบีมทำไปแล้วก็มีมิติแล้วให้ใครเข้าไปค้นหา
อุ้ย
ยาได้อะ
หัวใจบีมหายากนะคะเพราะหัวใจบีมเนี่ยมีสี่ห้องหนึ่งห้องเนี่ยมีประมาณสิบเตียง
สิบนาที เหลือสิบ
สิบเตียงก็จะแบ่งได้ค่ะใครจะเข้าไปอยู่ก็ได้
โอเคงั้น
เปิด
โอเค
เลยลองเลย
กว้าง
โอเคเริ่ม
ค่ะ
มาเลย
เลย เอาหัวใจใช่ไหม
ค่ะ
หัวใจต้องพับ พับครึ่ง
พับครึ่งก่อน
พับครึ่ง
อันนี้เดี๋ยวเราจะสอนทำลายหัวใจนะคะคุณผู้ชม
พับครึ่ง
พับครึ่ง
แล้วก็วาดเป็นรูปหัวใจเอาข้างนี้เอาข้างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ ต้องวาดก่อนใช่ไหมคะ
วาดก่อนถนัดข้างไหนถนัดยังไง
ปึ๊บข้างนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะข้าง
ปึ๊บ อ่ะทางนี้ดีกว่าค่ะ
วาดเป็นรูปหัวใจใช่วาดเป็นรูปหัวใจเลย
แล้วก็วาดอย่างนี้ใช่ไหมคะ กี่ชั้นคะ
ชั้นเดียวพอ
ชั้นเดียวพอ
อืม
จะเล็กจะใหญ่อุ้ยใจฟ้างดีเนี่ย
สองชั้น
ใช่ค่ะเป็นคนใจใหญ่ค่ะ
แต่แลเหมือนใจจะกลมไปหน่อยนะ
อ๋อ โอ้โหแค่วาดรูปหัวใจยังไปไม่รอดเลยค่ะเอานี้ก่อนเอาเอาซ่อมซ่อมซ่อม
นี่ ต้อง เข้าลงมาลึก
ปึ๊บ
ๆเอาแค่ไม่ต้องชัดเจนเท่าไหร่
อืม
ใจฟ้างน่าดู
จึ๊บจึ๊บ นี่ ได้ไหมคะ
โอเค
โอเคสิบนาที
แต่ฟางเหมือนกันอ่า
อ่าจับค่ะ
อืม
ก็จับตามนี้เลยตามรอยดินสอจับจับไปทางนี้จับไปทางนี้ทางนี้ลองบีบมาทางนี้ลองบีบมาทางนี้นี่จับเป็นรอยดินสอ
เนี่ยค่ะ ยังไงคะ อ๋ออ๋ออ๋อ จับเป็นรอยแบบนี้
ใช่จับตามรอยดินสอเลย
เป็นชั้น เป็นชั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไล่จน
หัวใจของฉัน
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเป็นหัวใจยังไงกลมไหม
<laughs> หัวใจของฉันจะออกมาเป็นเช่นไร
พอโค้งโค้งแล้วเราดึงผ้าไปได้
อ๋อ คือ คือต้อง ต้องให้เท่ากันด้วยใช่ไหมคะ
ตามรอยดินสอที่เราวาดไว้เลย
อ๋อ ขอ ขอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นั่นแหละจะจับตามรอยดินสอรอยดินสอจะอยู่กลางระหว่างมือ
ได้ค่ะ ปึ๊บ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 
พอช่วงเหล่านี้เราก็โค้งผ้าตามได้
อืม
หมุนผ้าไปอ่า
หมุนผ้ามา
เดี๋ยวก็รู้
จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวก็รู้ว่าหัวใจของบีมเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลย หลังจากนั้น
พอเสร็จแล้วเราก็มัดหนังยางตรงที่รอยหนังยางรอยดินสอที่เราวาด มัดให้แน่นแล้วอันหนังยาง
ค่ะ
อยู่ เส้นเดียวกัน
อ๋อ
ตรงตรงนี้จะเป็นสีขาวที่หนังยางมัด
อ๋อ
จะเป็นขอบขาว
โอเค ปึ๊บ
ถ้าเราอยากได้หัวใจสองดวงเราก็ มัดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
หัวใจเป็นสองชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ แต่ต้องให้แน่น เพราะระหว่างหนังยางจะเป็นสีขาว
ตึ๊บ ต้องแน่นๆเลยใช่ไหมคะพี่ไอโกะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่แน่นสีจะเข้าไป ระหว่างหนังยางก็จะเป็นสีพื้นหมดไม่เป็นสีขาว
อ๋องั้นเดี๋ยวด้าน ด้านบนบิมขอฟึบอีกสักหนึ่งชั้น แน่นแท้แน่นอนค่ะ
ค่ะ โอเคไหมจะใส่ข้างล่างอะไรอีกไหมใส่ลวดลาย
ข้างล่างเหรอคะ
ใส่เลย
อีกได้นะ
เดี๋ยวหม้อ
ข้างล่างได้ ถ้า ถ้าข้างล่างจะเป็นยังไงคะ
ยังไงก็ได้เราจะใส่ก็เป็นหยิบขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้แล้วก็
อ๋อ
หยิบเป็นแถวเอาแค่นี้ก็ลงหม้อ
งั้นเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะเท่าที่พี่เอโกะสอนไม่อย่างนั้นไม่ ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ
ไม่เสร็จ
ค่ะอันนี้เข้าพิธีกรรม
พอเสร็จแล้วเราก็
ลงหม้อค่ะ
ลงหม้อได้เลย
หัวใจของฉันไม่ใช่ของเธอ
ใช่ค่ะ โอเค
หัวใจของฉันก็คือของฉัน
นี่ นี่เรามี
<laughs>
ในการลงลงหม้อย้อมเนี่ยค่ะเรา
ค่ะ
เราจะไม่ไม่ทิ้งผ้าลงหม้อแล้วทิ้งจากไปเราก็ค่อยๆขยับ
ค่ะ อ๋อ
เขาเรียกว่าการโยงผ้า
การหย่มผ้า
โยง
อ๋อโยง
โยง
โยง
โยงผ้า
โยงผ้า
มันเป็นพื้นฐานการย้อมผ้าเลยไม่ว่าภาคเหนืออีสานใต้จะย้อมคล้ายเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะยกขึ้นยกลงโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะอยู่ในหม้อย้อมเนี่ยยี่สิบนาทีแล้วพักผ้าห้านาทีแล้วกลับมาย้อมใหม่
อือฮึ อ๋อ อ
เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ให้นักนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตะเคียนเตี้ยเนี่ยได้ลงมือทำเอง
อ๋ออันนี้คือมีกิจกรรมเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่นักท่องเที่ยวสามารถลงมือทำได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมยอดฮิตเลยนักท่องเที่ยวจะ happy มากเพราะว่าเขาจะได้ผ้าชิ้นเดียวในโลกด้วยฝีมือเขาเอง
นี่ถ้าอยากจะทำเนี่ยติดต่อยังไงได้บ้างอะคะ walk in เลยได้ไหมคะ
ติดต่อ ไม่ได้ค่ะต้อง booking ตลอดค่ะ
ต้อง booking ก่อนเหรอเป็น Exclusive นะเนี่ย
ใช่ต้องติดต่อประธานเลยค่ะคุณวันดีค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ อืม ปึ๊บ
นี้สมมุติว่าเนาะเราเสร็จแล้ว
สมมุติว่าผ่านไป ยี่สิบ นาที
สมมุติว่าผ่านการพักผ้าอะไรเรียบร้อยตัวนี้เราก็จะใส่น้ำปูน
น้ำปูน
น้ำปูแดงตัวนู้น
ปูนแดงใช่ไหมคะที่เราเพิ่ม
ใช่ค่ะที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่ะฮะ เราก็ใส่ผ้าไปในนี้ แล้วทีนี้ก็แช่ไว้หน่อยหนึ่งสีมันก็จะเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ถ้าไปที่ชุมชนเราจะสนุกกว่านี้เพราะว่ามันจะอยู่กลางแดด
เอาน้ำขึ้นมาไหม
แล้วเราจะร้อนเหรอคะ
การย้อมผ้าต้องย้อมย้อมที่มีแดดนะคะ
<coughs> อ๋อมันจะทำให้สีติด
ใช่ค่ะ
ดีขึ้น
ใช่ แล้วเวลาที่เราทิ้งผ้าไว้เนี่ยอากาศมันจะช่วยการทำให้สีเปลี่ยนได้ด้วย
อ๋อ
เอาน้ำขึ้นนี่ไหม
ถ้าถ้าเกิดฝนตกเราก็ไม่ย้อมผ้า
เพราะว่าต้องมีแดดถึงจะสามารถได้ผ้าที่ดีที่สุด
ใช่อากาศมันอากาศไม่อำนวยอะค่ะ
ค่ะ
เนี่ยสมมุติว่า
ถ้าไปอย่างเงี้ยพี่ไอโกะกับพี่น้องจะเป็นคนสอนเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เราได้ตัวจริงมาสาธิตในรายการของเราเลย
ชุมชนเรามีอะไรให้เล่นเยอะนะคะอยากให้ไปเที่ยวไปชม
อ๋อ นอกจากย้อมผ้าแล้วมีฐานกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะที่พี่ไอโกะพี่พี่น้องอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกัน
มีค่ะก็เราเป็น ท่องเที่ยววิถีมะพร้าวเนาะเราก็มีทำของเล่นจากทางมะพร้าว
ค่ะ ของเล่นจากทางมะพร้าว
ใช่ค่ะ
เอามาทำเป็นของเล่นยังไงอะคะ
ก็สาน
ก็มาถักสาร ทำเป็นปลาตะเพียนทำนกทำเป็น
อ๋อ
อ่า
กุ้ง
พี่น้องคะแล้วนอกจากย้อมผ้าแล้วเนี่ยมันยังมีกิจกรรมอื่นๆที่จะให้พวกเราได้ลองทำอีกไหมคะ
มีค่ะกิจกรรมใหม่เลยของตะเคียนเตี้ยเนี่ย พี่โกะอธิบายสิ
ก็ กิจกรรมที่ใหม่ที่สุดที่สวนก็คือกีฬาดิสกอล์ฟ
ดิสกอล์ฟ
ดิสกอล์ฟ
ดิสกอล์ฟเป็นยังไงอะคะแบบคล้ายๆตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้เหรอคะ
กติกา คล้ายๆคือพาสามเหมือนกันเล่นกติกาเหมือนกันแต่เพียงเราใช้จานจานร่อนลงตะกร้า
อ๋อ ใช้จาน
หลุมของเราเป็นตะกร้า
อ๋อ
จะเป็นที่สวนจะมีสิบแปดตะกร้าสิบแปดหลุม
สิบแปดหลุม
สิบแปดหลุมอย่างนี้ตอนที่เราเล่นเราก็ได้เล่นในสวนเลย
ในสวน
สวน
หรือเปล่าคะ
มะพร้าวเลยในสวนมะพร้าวเลย
โอ้โหงั้นตอนเล่นทุกอย่างก็จะเป็นบรรยากาศของสวนมะพร้าว
ใช่ค่ะ
จะเสริมนิดนึงว่ากีฬาดิสกอล์ฟเนี่ยนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแต่เป็นกีฬาที่อนุรักษ์เรื่องสิ่งแวดล้อมจะไม่มีการตัดทำลายต้นไม้หรือสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เดิมเพียงเพียงแค่เรานำตะกร้าไปตั้ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาจานร่อนให้ลงตะกร้า
แล้วตอนร่อนคือเราร่อนตรงๆเลยหรือว่าเราต้องแบบร่อนอ้อมต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
มันแล้วแต่อุปสรรค
เรามีเทคนิคของเรา
อ๋อแต่ละฐานก็จะมีอุปสรรคอะไรแตกต่างกันต่อไปกัน
แต่แต่ละคน มีมีค่ะมีค่ะมีก็มี
ใช่
แตกต่างกันไป
มันอยู่ในสวนมะพร้าว
อื
อืม
ม
มะพร้าวจะบังบ้างต้นกล้วยบังบ้างแล้วก็มีเทคนิคในการโยนกัน
โอ้โหวันหลังบิมต้องขออนุญาตไปเที่ยวที่ชุมชนตะเคียนเตี้ยบ้างแล้วล่ะค่ะกิจกรรมน่าจะมีเยอะมากแต่ว่าตอนนี้อ๋อไม่ทราบว่าผ้ามัดย้อมของบีมเนี่ยออกมาเป็นหัวใจยังไงบ้างคะ
เชิญเลยค่ะ ได้
<laughs> สวยสวย
เดี๋ยวก็รู้
ต้องสวย
สวย
สวยนะ
แน่ๆเลยค่ะแหมเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวยสวยใส่แล้ว ฮะ
จะออกมาเป็นยังไงนะ
อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะพอเยอะ
หัวใจของบีม
จะเป็นหัวใจไหมนะ
ไหนไหนนะจะเป็นไหมนะจะเป็นไหมนะ
นี่หัวใจมีมิติอยู่ว้าวว้าว
เป็น
ว้า
เย
วสวยสวย
้
สวยนะ
เห็น
ในที่สุดนี่เป็นกิจกรรมครั้งแรกที่บีมสามารถทำหัวใจออกมาเป็นหัวใจ
อันนี้ให้น้องบีมเลยค่ะเป็นที่ระลึก
อันนี้อันนี้อันนี้เอา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กลับบ้านได้เลยเนี่ย
เชิญค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยบีมปั้นหมูจะออกมาเป็นไก่ทำเป็ดก็จะออกมาเป็นอ๋อจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่าน
นั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่เราคาดไม่ถึง
โอ้ใช่ไหมคะมันคืองานศิลปะ
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
นี่เห็นไหมอันนี้สวย
ไม่มีถูกไม่มีผิดมีชิ้นเดียวในโลกเป็นยังไงคะเป็นยังไงอึ้งกันเลยใช่ไหมคะอึ้งกันเลยใช่ไหมคะในที่สุดวันนี้บีมก็สามารถทำออกมา
สวยนะปกติ
นี่ต้องขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอลองดูของพี่ไอโกะบ้างได้ไหมคะ
ในหม้อ
เอาเหรอ
ว่าเป็นยังไงขอลองดูอีกสักผืนหนึ่งค่ะนี
ใส่หม้อแล้วเหรอ
ได้เลย
่ขอถือกัง
จะสวยแบบนี้ไหม
ขอถือกังไว้แบบนี้ตลอดรายการค่ะเพราะว่านี่คือหนึ่งชิ้นที่ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของบีมค่ะ
อัน
ยี่สิบนาที
เนี้ยนักท่องเที่ยวไปก็จะชอบ
เขาตื่นเต้นนะเวลาแบบว่าแกะยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมนี้ตื่นเต้น น้องบีมตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็แบบภาคภูมิใจมาก
ลุ้นลุ้นเพราะอยากรู้รู้ว่าเป็นยังไง
อันนี้มันอยู่ในสตูดิโอนะคะถ้าไปในชุมชนจริงๆจะว้าวกว่านี้ค่ะ
เหรอคะ
มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมีตัดพวงมโหตรพับกุหลาบใบเตยของเล่นจาก
ตัดอะไรนะคะ
พวงมโหตรค่ะ
พวงมโหตรเป็นยังไงอะคะ
พี่โกะอธิบาย
พวงมโหตรใช้กระดาษสีตัดเหมือนงานบุญงานบวชอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทางบ้านจะใช้กันแบบนั้น ตกแต่งสถานที่
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงต้องไปติดตามต้องไปดูที่ตะเคียนเตี้ยบีมขอตากผืนของบีมไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาลุ้นของพี่ไอโกะกัน
พวกจะเป็นงาน ต้องต้องตามไปตะเคียนเตี้ย ของใครจะสวยฝากกัน
นี่ต้ม <laughs> ต้มในหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาอ๋อ
มาแกะหนังยางออก
มาแกะหนังยางออกต้องไปแช่ในน้ำปูนแดงก่อนเพื่อให้สี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเกาะแน่นขึ้นใช่ไหมคะ
มันเป็นเทคนิคธรรมชาติน่ะน้องน้องเพราะว่าน้องบีมตัวตัวปูนเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับยางทุกประเภท
อ๋อ
จริงๆแล้วน้ำปูนแดงเนี่ยเราก็
จะสวยแบบของน้องบีมหรือเปล่านะ
เขาเรียกอะไรนะฆ่ายางไง
อ๋อ
แล้วทีนี้พอมาใส่ผ้ามันก็ทำปฏิกิริยากับผ้า
เดี๋ยวแอบไว้ก่อน
ปุ๊บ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 
<laughs>
ปุ๊บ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 
สะบัดแฟบ
ชึบทาดาทาดา
แป๊
นี่
ว้าว
ว
เป็นหัวใจดวงน้อย
ใช้ได้
น่ารักเหมือนกัน
หัวใจยาวๆนิดนึง
นี่ขอเทียบของบีมแล้วกันค่ะ ขอเทียบกับของบีมนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องบีมน้องบีมใจกว้าง
หัวใจน้อง
นี่ค่
ค่ะ
บีมใจกว้าง
ะ เป็นออกมาเป็นแบบนี้ โอ้โห ไม่ยากเลยค่ะง่ายม
ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
าก แล้วก็สนุกด้วยลุ้นด้วย คุณผู้ชมที่อยากจะลองร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ก็สามกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปได้ที่ชุมชนตะเคียนเตี้ย แต่ว่าเมื่อกี้บีมเห็นข้างหน้าค่ะ มีไม้อันนี้ด้วย ไม้อันนี้คืออะไรอะคะ เพราะว่ายางเรารู้แล้วว่าเอายางมามัดเป็นผ้ามัดย้อม แต่ว่าบีมแอบเห็นมีทั้งไม้ไอติมแล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆตะเกียบเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเอามาทำอะไรคะ
ถ้าเอาเอามา
ดาวกระจาย
นี่เป็นดาวก็ได้มัดแบบลายนี้เลยแต่อันนี้เป็นไม้ใหญ่
อ๋อ
ถ้าเป็นไม้แบนจะเป็นดาวกระจายแต่ถ้าเป็นไม้กลมจะเป็นใยแมงมุม
ไม้นุช
อ๋อ อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีหัวทางด้านศิลปะ ไม่รู้ว่าจะมัดยังไงเนี่ยก็สามารถมาได้เลยพี่ไอโกะกับพี่น้องจะคอยแนะนำลวดลายต่างๆ มีตัวอย่างลายให้ดูด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเกิด
ใช่ใช่ค่ะ
มีค่ะ
ไปที่ที่พื้นที่
ถ้าแบบถ้า no idea เลยไม่มีอะไรเลยคือฉันไม่มีอะไรสักอย่างเลยมาคุณจะได้ลายที่พิเศษมาก
โอ้นั่นก็คือ
ลายขยุม
<laughs> ขยุมเอาไว้ก่อนขยุม
นี่ไง กำกำอย่างนี้มัด
ขยุม อ๋อขยุมแล้วก็มัด
คือมันเป็นงานศิลปะเราไม่ซีเรียสแค่ขยำขยำขยี้ขยุมมันก็คืองานศิลปะ
อ๋อ เยี่ยมมากเลยค่ะ บิมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ ที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้ ต้องอยากจะไปแน่นอน เพราะนอกจากจะได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้ว ยังได้รับชมความน่ารักของพี่ๆวิทยากรด้วยทั้งพี่ไอโกะแล้วก็พี่น้องนะคะ วันนี้เวลาของเราน้อยมากเลยอะค่ะ สุดท้ายของรายการทั้งสองท่าน มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่หน่อยไหมคะ
นะ น้อง
ค่ะอยากจะขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่มีที่ให้โอกาสเราพวกเราในชุมชนตะเคียนเตี้ยมาสาธิตหรือว่ามาออก ออกมาในชุมชนให้มา เรียนรู้ งานอะไรทั้งหลายแหล่ก็ขอขอบคุณค่ะแล้วจะฝากนิดนึงว่าการไปเที่ยวชุมชนตะเคียนเตี้ยไม่ใช่มีแค่กิจกรรม ยังมีอาหาร แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมให้เรียนรู้อีกค่ะ
พี่พี่ไอโกะล่ะคะเชิญชวนคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านตะเคียนชุมชนตะเคียนเตี้ยหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้า ค่ะก็ถ้าสนใจกิจกรรมของชุมชนตะเคียนเตี้ยก็เชิญที่ตะเคียนเตี้ยนะคะยังมี อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่ น่าสนใจและค้นืหาค่ะยินดีค่ะชุมชนตะเคียนเตี้ยยินดีต้อนรับค่ะ
อ ม ไปร่วมกิจกรรมกันได้ เน้นย้ำว่าเราเนี่ยจะต้อนรับอย่างอบอุ่น เพราะฉะนั้น walk in เนี่ยไม่ได้ต้องโทรจองเท่านั้น แล้วคุณจะได้รับความพิเศษแบบจัดเต็มจากชมรมแม่บ้านของเรานะคะ
ค่ะ
สวยเก่งใจดีมาได้ที่นี่กับชุมชน
ตะเคียนเตี้
ตะเคียนเตี้
เย้
ย
ย
วันนี้ขอบคุณพี่
เย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
น้อง้แล้วก็พี่ไอโกะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยค่ะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตที่บอกว่าเป็นชุมชนวิถีที่รอบๆตัวของเขาเนี่ยเป็นเรื่องราวของมะพร้าวค่ะรวมไปถึงมีกิจกรรมสนุกสนานเยอะมากมีอาหารอร่อยๆทุกคนสามารถไปสัมผัสได้กับชุมชนตะเคียนเตี้ยที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะรวมไปถึงในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเรานะคะจะมีเรื่องราวดีๆกิจกรรมสนุกๆที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะบีมพี่น้องและพี่ไอโกะต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ